แกงผักขี้เหล็กจั่งใดบ่ให้มันขม สวัสดีจ้า มื้อนี้ชนัดดามีเคล็ดลับในการแกงผักขี้เหล็กบ่ให้มันขมมาฝากจ้า
ก่อนอื่น
เราจะต้องเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเด้อจ้า
วัตถุดิบ
ที่เราจะนำมาโขลกเครื่องแกงก็จะมีนะคะหอมเราจะมาหั่นหั่นหั่นไว้เด้อจ้าให้มันเป็นโค้งๆมนๆเวลาโขลกมันก็จะได้โขลกง่ายๆอย่างต่อไปก็จะเป็นกระเทียมจ้า
หอม จ้า จ้า
อันนี้เรามาแกะกระเทียมก่อนเด้อจ้าแกะกระเทียมที่ง่ายที่สุดก็คือบุบกระเทียมลงไปจ้า
การ
แล้วก็แกะเปลือกมันออกต่อไปเราก็จะมาหั่นตะไคร้จ้าเราจะหั่นเป็นแว่นบางๆเด้อจ้า
จ้า
เวลาโขลกมันก็จะได้โขลกละเอียดง่ายๆวัตถุดิบอันต่อไปก็จะเป็นต้นหอมค่ะเราก็จะหั่นหอมเป็นแบบยาวๆจักหน่อยเด้อค่ะ
ค่ะ
มาจ้าเราไปเก็บใบแมงลักกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมต้มใบขี้เหล็กกันเด้อจ้าเราจะต้มใบขี้เหล็กเอาความขมมันออกจ้าการต้มขี้เหล็กที่บ่ให้ขมเราบ่ต้องรอให้น้ำมันเดือดเลยเด้อค่ะ
ค่ะ จ้า จ้า
ตอนที่เทน้ำลงไปก็ใส่ขี้เหล็กลงไปนำเลยจ้า
ค่ะ
ต้มทิ้งไว้ประมาณ
จ้า
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจ้า ครบเวลาแล้วเราก็มาตักผักขี้เหล็กออกจ้า
จ้า
เพื่อไปต้มในน้ำที่สองเด้อจ้า น้ำที่สองจะต้มประมาณจักสิบนาทีเท่านั้นจ้า
จ้า
ต้มหลายน้ำหลายผักขี้เหล็กของเราก็จะมุนจ้าบ่งาม
จ้า
น้ำที่สองครบเวลาแล้วเราก็เอาออกมาแช่ในน้ำเย็นเด้อจ้า
น้ำ
แช่ทิ้งไว้นี่เลยเด้อจ้า
จ้า
หลังจากนั้นเราก็มาโขลกเครื่องแกงรอเลยจ้า ก็คือเก่าเลยจ้า
จ้า
อันดับแรกเราจะต้องโขลกตะไคร้ให้มันละเอียดก่อนจากนั้นเราจะมาใส่พริกสดจ้า
หลัง
ความเผ็ดตามชอบเลยจ้า ตามด้วยกระเทียมจ้า แล้วก็หอมแดงจ้าให้มันพอหยาบๆก็พอเด้อจ้าแกงที่โขลกไว้ก็เอาพักไว้ก่อนเด้อจ้า
โขลก เครื่อง ต่อ
ไปเราจะมาหั่นหนังกันจ้า หนังอันนี้เพิ่นจี้เพิ่นขูดไว้เรียบร้อยแล้วจ้า เราเพียงแค่เอามาซอยให้มันเป็นเส้นบางๆเท่านั้นจ้าไปเราก็จะมาตั้งเตาเพื่อแกงกันเด้อจ้าใส่น้ำยานางลงไปจ้า
ค่ะ ต่อ ก็จะ
น้ำยานางนี่เป็นน้ำยานางที่เราซื้อมาจากตลาดเครื่องแกงที่เราโขลกไว้เอาลงไปใส่เลยจ้า
เด้อค่ะ
ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีครึ่ง
ค่ะ
ตามต่อด้วยเกลือหนึ่งช้อนชาจ้า แล้วก็ผงนัวจ้า
ค่ะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า แล้วหนังที่เฮาซอยไว้ก็เอามาใส่เลยจ้า
แล้ว
ตามต่อด้วยหอมแดงที่เฮาซอยโคโลเคเลไว้จ้า
ตา
แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปจ้า
แล้ว
ลูกโดดจะเป็นพริกกะเหรี่ยงเด้อจ้า โคเล่ให้มันเข้ากันแล้วก็ซิมเบิงจ้า
เล่
จากนั้นเฮาก็ไปปั้นผักขี้เหล็กที่แช่อยู่ในน้ำออกมาใส่ในหม้อของเฮาเลยจ้า
จ้า
รอให้มันเดือด
จ้า
รอให้หอมมันสุกเด้อจ้าหลังจากนั้นเฮาจะใส่หอมต้นลงไปจ้าตามด้วยใบแมงลักจ้า
หลัง ตา
แลดูเป็นไทยๆเนาะ
และ
ใบแมงลักพะนะ ผักอีตูบ้านเฮานั่นล่ะจ้า
ลืม
บอกไปเฮาจะใส่ไฟปานกลางเด้อจ้าตอนที่เฮาใส่ต้นหอมกับใบผักอีตูไปให้เฮาปิดไฟลงเลยเด้อจ้า
ใน เพื่อจ้า
บ่ให้ต้นหอมกับผักอีตูของเฮามันซ้ำจ้า ถ้ามันซ้ำสีมันสิเป็นดำๆบ่น่ากินจ้าแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
แค่ แกง
ผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์มีความขมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปั้นข้าวเหนียวฮ้อนๆกินกับแกงขี้เหล็กฮ้อนๆ โอ้ยแซ่บขนาดพี่น้อง
สำหรับวัน
นี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชนัดดาด้วยนะคะ
ฝาก
ขอบคุณค่ะ